อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มพอดิบพอดีนะครับอ่ะ มาดูก่อนวันนี้ถอนไม้ให้ใครบ้าง อันนี้ของคุณบัวผัดนะครับ เป็นใบด่างที่เป็นตัวเพี้ยนๆแดงดำครับนี่ ของคุณบัวผัดนะครับนี่ต้นนี้ นะครับ แล้วก็ของคุณเบน คุณเบนอยู่ไหนโอ่ยนี่สามต้นนี้นะครับ เป็นลูกไม้สองต้นแล้วก็เป็นต้นไม้ที่สั่งไว้นะครับ ต้นหนึ่งนะครับนี่นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ของคุณเบนนะครับสามต้น ของคุณหมวย คุณหมวยมีปุ๋ยขี้ไก่1ถุงนะครับ แล้วก็ช่องาม1ถุงแล้วก็ผสมเอง1ถุงนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราบอกลูกค้าก่อนนะครับ ใครที่ต้องการปุ๋ยส่วนผสมแบบที่เอาไปทำได้เลยนะครับ ที่ไม่ต้องซื้อทีละอย่างทีละอย่างนะครับ ผมก็จะจัดชุดให้เป็นปุ๋ยช่องามอย่างนี้ครับ2ถุงถุงละ2โลนะครับ2ถุงนะครับปุ๋ยขี้ไก่เพชรลดาเนี่ยครับ2ถุงถุงละ2โลนะครับ ก็เป็น4โล ปุ๋ยช่องาม1ถุงก็เป็น5โลนะครับ แล้วก็ปุ๋ยผสมเอง1ถุงนี่ปุ๋ยผสมเองนี่จะมียูเรียมีอะไรให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเนี่ย นะครับพร้อมปุ๋ยทำต้นทำใบทุกอย่างนะครับ1ถุงนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ย4โล5โล6โลเนี่ยครับเนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ยผมจะจัดเซตนะครับ ไปเป็นชุดอย่างนี้นะครับ ชุดละ102ชุดละ2ชุดละ300นะครับ หมดนี่นะครับ ชุดละ300รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ รวมค่าจัดส่ง เดี๋ยวนะครับบิ๊กครับ5โล6โลนี่ไป
ก็
ไปรษณีย์
EMS 125
125แล้วถ้าเป็นนิ่มเอ็กเพรสอะ
ถามเนี่ยมันขึ้นอยู่กับไซส์กล่อง
เหรอ เกิน100ไหม
มาประมาณ85 ถึง 100แล้วกันครับ
งั้นไปมันไปนิ่มเอ็กเพรส เดี๋ยวเราจะจัดส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับนิ่มเอ็กเพรสนะครับเพราะว่าจะถูกกับไปรษณีย์ประมาณ30 บาทหรือ20 บาทเนี่ยครับ ก็เอาเป็นชุดอย่างเงี้ยนะครับใครที่รับเป็นชุดอย่างนี้นะครับ ไปเนี่ยก็มีปุ๋ยเพชรลดา2ถุงช่องามถุงหนึ่งแล้วก็ปุ๋ยผมผสมเองถุงหนึ่งนะครับ เอาทั้งหมดเนี่ยไปผสมรวมกันนะครับ เอาไปใส่กระป๋องไว้เลยครับ ผสมรวมกันนะครับ แล้วก็เอาให้ต้นไม้นะครับ ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ไม่ต้องโรยเยอะนะครับเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นสูตรสำเร็จที่ไม่ต้องไปผสมไอ้นู่นทีไอ้นี่ทีไม่ต้องซื้อทีละอย่างสองอย่างเนี่ยครับ ผมจะจัดเซตอย่างนี้ไปนะครับ เซตละ300นะครับนี่ท่านใดสนใจทักทายมานะครับ รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะเซตละ300ถ้าลูกค้าเอาไปถึงถ้าลูกค้าก็เททุกอย่างรวมกันให้หมดแล้วก็คลุก แล้วก็ให้กับต้นไม้ที่ท่านเลี้ยงอยู่ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นชวนชมก็ได้นะครับ จะจัดเซตอย่างนี้ไปนะครับชุดละ300นะครับส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับเพราะว่าค่าส่งอยู่ที่ประมาณ100นะครับ80 85ถึง100บาทนะครับแต่ถ้าเป็นไปรษณีย์มันจะขึ้นเป็น125บาทวันนั้นก็เลือกที่จะไปนิ่มเอ็กเพรสเพราะว่าถูกหน่อยนะครับก็เร็วไม่เกิน3วันก็ถึงนะครับเนี่ยครับ ก็เป็นชุดเซตอย่างนี้นะครับชุดละ300นะครับถ้าลูกค้าจะได้ไม่ต้องซื้อไอ้นู่นทีไอ้นี่ทีก็ไปพร้อมกันหมดเลยแล้วก็คลุกรวมกันแล้วก็ให้กับต้นไม้นะครับตามนี้เลยนะครับใครต้องการแบบนี้ก็สั่งมาได้เลย นะครับ ของคุณออนครึ่งปี๊บต้นที่15ต้นเดียวนะครับนี่ของคุณออนคือต้นนี้ ต้นใหญ่มากนะครับนี่ผมบอกเลยนะครับไม้ครึ่งปี๊บผมไม่ได้เล็กๆนะ ต้นใหญ่มากนะครับนี่ต้นใหญ่มากของคุณออนนะครับ แล้วก็ของคุณสมเกียรติใบด่างต้นที่3เนี่ยป่ะนี่ไซส์11นิ้วกับไซส์ครึ่งปี๊บห่างกันเยอะ พูดได้เต็มปากเลยห่างกันเยอะนะครับห่างกันเยอะนะครับ แล้วของคุณดาดา คุณดาดาถอนแล้วนะครับนี่ นะครับของคุณดาดานะครับมี5ต้นทั้งหมดนะครับก็ เตรียมตัวจะส่งนะครับของคุณจิรภาแฟนซี12ต้นนะครับพันเนี่ยครับนี่ ใครที่ต้องการไม้สีแฟนซีนะครับต้นละกิ่งกิ่งละสีนะครับเนี่ย12ต้นพันขอค่าส่ง100ก็ยังมีนะครับมีเยอะด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ต้องการรับชุดใหญ่ก็65ต้น 5,000 นะครับขอค่าส่งให้ผมก็500นะครับเนี่ย ก็ไปสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้แหละกิ่งละสีนะครับพร้อมให้ดอกแล้วนะครับ ของคุณบุญเลอ11นิ้ว3ต้นนะครับนี่ นะครับนี่ของคุณบุญเลอ11นิ้ว3ต้นนะครับ ก็จัดการจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ไม้จะไป อันนี้คือไม่ได้ส่งพรุ่งนี้นะอันนี้คือส่งวันจันทร์นะครับแต่ว่าถอนวันนี้ก่อนเพราะว่ามันจะได้ไม่ไปประดังกันในวันอาทิตย์วันเดียวนะครับก็เนี่ยครับจะทำการถอนแล้วก็เอาไปรอไว้ที่บ้านก็จะแพ็คตอน แพ็คน่าจะแพ็คตอนเช้าแล้วก็ส่งวันจันทร์เลยนะครับนี่แล้วก็ของคุณต้อยนะครับของคุณต้อยเรียบร้อย ของคุณต้อยก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะทำการถอนให้นะครับแล้วก็จะแพ็คส่งให้เรียบร้อยนะครับ ก็ท่านใดลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้รับต้นไม้หรือยังไม่ได้รับเลขพัสดุนะครับยังไม่ได้ ทางแอดมินหรือว่าทางผมยังไม่ได้ส่งเลขพัสดุอะไรให้ก็ทักทายมาสอบถามได้นะครับบางทีมัน ผมพูดก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันบางทีมันแบบข้ามคิวไปหรือบางทีมันตกหล่นบางทีผมลืมอย่างเงี้ยครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ผมแบบ ส่งลืมถอนก็คือว่ามันจะอยู่ในไลน์ส่วนตัวของผมแล้วก็บางทีไปอยู่ ในแชทใน Facebook หรือว่าบางทีไปอยู่ในกล่องข้อความของขายดี .com อะครับ ผมก็จะ ลืมนะครับเพราะผมจะ ไปเน้นอยู่ที่ไอ้ไลน์ Official หรือ LINE แอดของทางน้องบีมเขาเพราะว่าผมจะรอบิลจากน้องบีมเขาทุกวันเพราะฉะนั้นบางทีบางวันเนี่ยผมลืมส่ง บิลที่ลูกค้าสั่งของผมมาทางไลน์ส่วนตัว มาทาง Facebook นะครับแล้วก็มาทางขายดี .com นะครับก็ขออภัยจริงๆเพราะว่าผมมัวแต่ไปยุ่งกับเรื่องงานแล้วก็มอบหมายเรื่องเขียนบิลเรื่องอะไรให้น้องบีมให้แอดมินผมเขานะครับเพราะบางทีก็เลยลืมส่งช้าบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้รับ เลขพัสดุหรือว่ายังไม่ผมได้บอกได้ส่งแบบเนี้ยยังไม่ถอนยังไม่อะไรก็ทักทายมาบอกทีนะครับเพราะไม้มันยังคาอยู่อีกประมาณ2หรือ3เจ้าอยู่ตรงเนี้ยครับยกเว้นคุณต้อยนะครับแล้วก็ยกเว้นเจ้าที่ยังไม่ได้โอนตังคือเจ้าใดยังไม่ได้โอนตังก็รบกวนโอนตังให้ผมทีนะครับผมจะได้ส่งต้นไม้ให้เจ้าใดที่ผมโอนตังเรียบร้อยแล้วและยังไม่ได้รับเลขพัสดุหรือยังไม่ได้รับการแจ้งการถอนไม้แบบเนี้ย ก็รบกวนทักมาบอกทีว่าของพี่เมื่อไหร่ส่งของฉันเมื่อไหร่ส่งของฉันส่งหรือยังก็ทักทายมาบอกทีนะครับก็เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับนี่ ใครจะสั่งโป๊ยเซียนก็สั่งได้เลยนะครับ5ต้น500นะครับรวมค่าจัดส่งทางพัสดุเรียบร้อยเลยหรือว่า20ต้น 1,600นะครับรวมค่าจัดส่งทางพัสดุเรียบร้อย ไอ้ไซส์ใหญ่ๆนี่ก็ต้นละ300นะครับขอค่าส่งไม่มีค่าส่งเนาะต้นละ300ก็ส่งให้ฟรีเลยนะครับก็อยากขายอ่ะพูดกันง่ายๆ นะครับหรือใครจะสั่งแบบนี้ก็เป็น4ต้นพันนะครับรวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อยเลยท่านใดสนใจทักมา แล้วก็ข้างบนนี้ก็คือ3ต้นพันนะครับเนี่ยก็เป็นเซตอย่างนี้เลยก็ใครชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอมาเลยครับแล้วก็วงมาเลยนะครับ3ต้นพันเนี่ยนะครับเนี่ย อันนี้ต่อเนี่ย นะครับจะลงยังไงให้มันดู ดูให้เห็นชัดๆหน่อยไม่ใช่เอาใหม่นี่3ต้นนี้ด้านบนนะครับด้านบน อันนี้นะเดี๋ยวผมจะชี้ก่อนนี้อันนี้นะครับนี่3ต้นนี้นะครับนี่ เนี่ย3ต้นพันนะครับด้านบนด้านล่างนี่คือ4ต้นพันนะครับ แล้วก็มา3ต้นนี้3ต้นนี้นะครับเนี่ย3ต้นนี้นะครับเนี่ย กิ่งมันสูงกว่าต้นมันสูงกว่านะครับมันอ้วนกว่าใหญ่กว่านะครับเนี่ย นะครับแล้วก็มาอันนี้นะครับเนี่ย ชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอมาเลยครับเนี่ยอันนี้คือสีชมพูสีแดงนะครับนี่ตอนกลางคืนมันจะสีมันจะลดไปเฉดนึงนะครับเพราะว่า เนี่ยครับใครที่จะเดินทางมา ร้านชวนชมบังโตช่วงค่ำคืนนะครับ ก็เปิดร้านถึง 3 ทุ่มครับไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดแบบร้านต้นไม้ทั่วไปจะปิดร้านมืด นะครับปิดร้าน 3 ทุ่มนะครับแล้วก็เริ่มขายของเวลา ช่วงเช้าก็ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงประมาณ 9 โมงนะครับ 9 โมงถึง 10 โมงก็จะปิด นะครับเพราะว่าน้องๆจะต้องไปแพ็คไม้ส่งนะครับและเปิดอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วง 3 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะครับใครเดินทางมาตอนกลางคืนก็จะเห็นนะมีร้านเดียวแหละร้านต้นไม้ที่เปิดอยู่นะครับแล้วก็ จะมีไฟสีแบบนี้ที่อยู่นี่เอาต้นอนาคอนด้านะชวนชมอนาคอนด้ามาไว้หน้าร้านแล้วก็ติดไฟนะครับนี่ก็จะสีสันก็จัดจ้านสวยงามเงี้ยครับใครที่เลิกจากงานอยากได้ต้นไม้สักต้น2ต้นแล้วก็ร้านต้นไม้ปิดหมดแล้วก็เนี่ยครับตรงเนี้ยมีนะครับนี่ไม้กระถาง8นิ้วสวยๆเยอะแยะนะครับให้ปุ๋ยให้อะไรเรียบร้อยใครมาซื้อที่ร้านก็จะได้เปรียบเพราะว่า ทางน้องชายทาง น้องสะใภ้อะไรเขาให้ปุ๋ยจัดการแต่งเติมอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับใครที่จะซื้อมาซื้อที่ร้านก็จะได้แบบเต็มๆเลยนะครับทั้งเครื่องปลูกทั้งอะไรก็ได้ไปนะครับ ครับก็เนี่ย ไม้ไซส์กระถาง8นิ้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมาลงขายนะผมจะขายราคาพิเศษเลยเพราะมันติดดอกแล้วนะครับแล้วโขดสีสันก็ใช้ได้นะครับเนี่ยผมจะลงขายแล้ว นะครับใครต้องการไม้ไซส์กระถาง8นิ้วติดดอกอย่างนี้ก็ขาย12ต้นพันนะขอค่าส่ง100สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยเป็นไม้เสียบเดียวนะครับเนี่ยกิ่งก้านดีทรงดีเป็นไม้สีละต้นต้นละสีอะไรเนี่ย นะครับกิ่งก้านดีทรงดีโขดดีเลยนะครับก็ขาย12ต้นพันนะครับ5ต้น500 12ต้นพันแล้วก็ไซส์กระถาง6นิ้วนี่ก็7ต้น500นะ7ต้น500นะครับหรือ16ต้นพันก็ไม้ที่ติดดอกอย่างนี้แล้วนะครับคะไป แต่ถ้าใครที่ต้องการแบบไม้ที่แบบเป็นตุ้มๆอย่างนี้ก็18ต้นพันนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา ไม้ไซส์ครึ่งปี๊บก็มีเพียบเลยไม้ไซส์ครึ่งปี๊บมีเพียบเลยนะครับเนี่ยนะครับชอบต้นไหนไปสั่งได้เลยนะครับ นี่ไม้ไซส์กระถาง11นิ้วติดดอกก็เพียบเลยนะครับเพียบเลยต้นละ300เท่านั้นนะครับท่านใดสนใจทักทายมานะครับอันนี้มันยังไม่เต็มกระถางมากต้นละ400อยู่ข้างหลังนะครับเนี่ยใบด่างก็มีนะครับต้นละ200 3ต้น500นะครับนี่ นะครับนี่อะไรนะเพชรหน้าวังนะครับเพชรหน้าวังไม้ที่เดี๋ยวจะไปขึ้นไซส์กระถาง <coughs> 8 นิ้วนะครับใหญ่ๆสวยๆเลย ใครต้องการผมก็เคยลงขายไว้นะต้นละ200นะ5ต้นส่งฟรีนะครับหนักที่ถอนไปให้คุณแสงเดือนนะครับใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ ถ้าใครสั่งลายต้นสั่งเป็นร้อยก็ขอต้นละ100นะครับขอค่าส่งก็500ใครสั่ง50ต้นก็ขอต้นละ150นะครับขอค่าส่งก็300นะครับเนี่ย ใบด่างก็ยังมีนะครับใบด่างก็ยังมีใครสนใจต้นไหนก็ทักทายมานะครับนี่มีหลายต้นมีหลายต้นมีหลายแบบนะครับนี่ใบด่าง ตอลีลาต้นเล็กก็ยังมีนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ทักทายมาเนี่ยครับ ไม้ครึ่งปี๊บเต็มไม้ปี๊บ สวยๆเต็มนะครับเนี่ย อันนี้ของใครเนี่ย ครับบางทีเนี่ยลูกค้า เนี่ยสีม่วงตัวนี้สีม่วงตัวนี้ สวยมากนะครับเนี่ย ต้นที่79เนี่ยของใครเนี่ย บางทีลูกค้าสั่งแล้วก็ไม่โอนตังก็รออยู่เงี้ยผมก็ไม่ได้ขายใครนะผมก็รออยู่เงี้ย นะครับเดี๋ยวอีก 2-3 วันเดี๋ยวก็ลงขายใหม่เพราะว่า พอมันรอสักอาทิตย์อย่างนี้แล้วผมก็มั่นใจแล้วว่าลูกค้าเบี้ยวผมแล้ว นะครับลูกค้าไม่โอนตังแต่ก็สั่งไว้ก็ไม่เป็นไรครับก็เอาตามที่สบายใจแล้วกันนะครับก็ มันเป็นสิทธิ์ของท่าน นะครับท่านสั่งแล้วท่านไม่รักษาคำพูดก็เดี๋ยวผมก็จำไว้ แล้วครั้งต่อไปก็ ไม่คบคนแบบนี้ผมไม่คบนะครับก็เพราะอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยสั่งแล้วก็ผมก็ไม่ได้ขายใครก็รออยู่งั้นนะเนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วนะครับก็ไม่ได้ขายใครตั้งแต่รอบที่แล้วตั้งแต่ต้นที่79รอบที่แล้วรอบที่23รอบกลางเดือนมกรากลางเดือนมกราใช่ไหมประมาณวันที่20มกราน่ะอยู่นั้นนะครับ ก็เนี่ยเขาจองไว้แล้วนะครับจองไว้แล้วก็ไม่โอนตังนะครับก็อยู่ตรงนั้นก็รอไปส่วนต้นจนต้นที่79ใหม่มันมาแล้วเนี่ยนะครับถึงต้นที่เท่าไหร่เนี่ย ถึงต้นที่70ใช่ไหม5 8 5 6 5นะครับอันนี้ถึงต้นที่70แล้วเนี่ยนะอันนั้นน่ะคือกลางไปปลายเดือนมกรานะครับ <coughs> ก็ เนี่ยครับไม้ที่ถ้าลูกค้าสั่งไว้นี่แล้วก็ต้นนี้ครับต้นนี้ ต้นหนึ่งเนี่ยต้นที่34เนี่ย นะครับของลูกค้าท่านใดสั่งไว้นะครับของลูกค้าท่านใดสั่งไว้ก็รบกวน โอนตังให้ผมทีนะครับเนี่ยที่สีเหลืองเนี่ยครับสวยมากเลยต้นที่34เนี่ยถ้าโอนตังแล้วก็รบกวนทักมาบอกทีว่าฉันโอนตังแล้วส่งให้ฉันด้วย นะครับแต่ถ้ายังไม่ได้โอนตังก็รบกวนโอนตังให้ผมทีครับก็ทักทายมาบอกต้นที่34ต้นนี้สวยมาก ลูกค้ามาขอซื้อหลายคนแต่ผมก็ขายให้ไม่ได้เพราะว่าลูกค้าจองมีถ้าลูกค้าจองไว้แล้ว นะครับก็รบกวนถ้าลูกค้าบอกผมทีนะครับว่าเนี่ย นะครับจะถ้าจะไม่รับแล้วหรือจะอะไรอย่างเงี้ยก็ บอกผมทีนะครับจะไม่รับแล้วก็บอกผมทีว่ายกเลิกก่อนอะไรก่อนก็ไม่ยากเพราะต้นไม้มันสวยนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวจะมีลูกค้าท่านอื่นรับไปต่อแหละครับ นะครับแต่ถ้าแบบอยู่อย่างเงี้ยเงียบเฉยนิ่งเฉยอยู่เงี้ยผมก็ต้องรอผมก็ขายใครไม่ได้ นะครับเนี่ยแล้วก็อันนี้นะครับเนี่ยอันนี้ นี่ใครจะซื้อไม้เหมา ดอกแดงแรงฤทธิ์แดงชมพูนะครับโทนหนักๆโทนสวยๆมีลูกไม้สีม่วงนะครับเนี่ย นะครับก็ขาย10ต้น 3,000 เลยขอค่าส่งฟรีด้วยตอนนี้ผมให้ส่งฟรีแล้วนะ10ต้น 3,000 นะ10ต้น 3,000 เนี่ยไซส์กระถาง11 นิ้วใหญ่ๆสวยๆ10ต้น 3,000 ส่งฟรีด้วย แล้วก็ดอกมาอย่างนี้ด้วยอันนี้ก็ได้ครับเนี่ยใครจะไปซื้อไม้เป็นไม้เหมาอันวันนี้ก็ได้ของที่ลงไว้วันไหนเนี่ยที่ตั้งแต่ต้นที่41ถึงต้นที่70เนี่ย ใครที่คัดเป็นไม้เหมา10ต้น 3,000 ส่งฟรีนี่ก็บอกผมเลยผมจะคัดให้เลยนะสวยๆเลยจัดไปคะเขากันเลย นะครับ ก็ไม้มีเยอะไม้มีเยอะนะครับเนี่ยก็ทยอยออกไปเรื่อยๆนะครับก็ท่านใดสนใจอะไรแบบไหนก็ทักทายมานะครับ อย่างไม้ปี๊บสวยๆเห็นไหม อย่างไม้กระถางปี๊บสวยๆเลยต้นนี้สวยมาก สวยมาก นะครับใครสนใจก็ทักทายมา ครับเนี่ยขอ700เนี่ยขอค่าส่งเท่าไหร่60 บาทเองนี่ก็เหมือนกันเนี่ยนี่ก็สวยๆใหญ่ๆเลย ขอ700ขอค่าส่ง เท่าไหร่ค่าส่ง60 บาท ครับแล้วก็อันไหนต้นนะที่อยู่ฝั่งนี้นี่นี่ก็สวยนี่ ขอ700ขอค่าส่ง60 บาทเนี่ย สวยมากสวยมากใครรับ3ต้นก็3ต้น 2,000 นะครับ3ต้น 2,000 ส่งฟรีเลยนะครับง่ายๆเลยใครที่รับไซส์กระถางครึ่งปี๊บเหมือนกันนะครับรับ3ต้นก็ส่งฟรีนะครับ3ต้นส่งฟรีนะครับก็ขายกันง่ายๆนี่แหละนะครับก็ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับก็คือกำไรนิดกำไรหน่อยก็แบ่งๆกันไปนะครับ นี่ดูดิสวยไหมนี่อ้าวอันนี้ดอกยังไม่บานนี่เป็นสีของตอเนี่ยนี่ดอกยังไม่บานนะครับนี่ก็เหมือนกันนี่ ทรัพย์เศรษฐีนี่เอ้ยพญาเพิ่มทรัพย์เนี่ย นะครับดอกยังเพิ่งบานนะครับเนี่ยก็700ขอค่าส่งก็60 บาท3ต้น 2,000 ส่งฟรีเนี่ย นี่แดงอุดมทรัพย์บานแล้วนะครับบานแล้วนะครับนี่บานแต่มันดันบานมาทางทิศตะวันออกมันไม่บานหันไปทางหน้าร้านนะครับเพราะว่าแดดตะวันออกอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย 700ขอค่าส่ง60นะครับเนี่ยอันนี้ต้นหนึ่งอันนี้เป็นลูกไม้ตัวนี้โอ้โหสวยมาก อลังการมากนี่700ขอค่าส่ง60แคปหน้าจอมาเลยครับผมไม่ได้ลงเลขนะครับเนี่ย สีขาวนี่ก็เหมือนกัน700ขอค่าส่ง60นะครับสวยๆกระถางปี๊บนะนี่สีชมพูนี้เป็นตอลีลาสวยมากเลยนะครับเป็นทรงสวย700ขอค่าส่ง60นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน700ขอค่าส่ง60อันนี้สีชมพูตัวนี้สวยลูกไม้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนะครับนี่ซับเศรษฐี700ขอค่าส่ง60นะครับ ก็3ต้น 2,000นะครับส่งฟรีนะครับอันนี้นะครับชอบต้นไหนแคปหน้าจอเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นี่ครับ ไม้ไซส์8นิ้วเนี่ยดูเนี่ย อะไรโป้ยเซียนเนี่ยอันนี้เอามาตากแดดเนี่ยเห็นเลยเนี่ยตากแดดเพื่อให้ดอกมันออกเยอะๆนี่ดู นี่ครับสวยๆนั่นเลยใครมาที่ร้านพวกนี้วันหยุดก็เข้ามาแวะมาดูได้นะครับเนี่ย ไม้สวยๆเพียบนะครับนี่ดูไม้สมบูรณ์ขนาดไหนเนี่ย เป็นไงเนี่ยผมจะเลี้ยงให้สมบูรณ์อย่างนี้เลยนะครับดูกิ่งก้านใบดอกเนี่ยดูเลี้ยงให้สมบูรณ์อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยให้ดอกครับมันไม่ใช่ว่าอัดปุ๋ยดอกอย่างเดียวเพื่อให้ดอกมาแล้วก็ขายไม่ใช่บางโตจะเลี้ยงเนี่ยสีชมพูนี้ให้ไม้สมบูรณ์เต็มที่เนี่ยสมบูรณ์เต็มที่เนี่ยให้มันอัดดอกสวยราคาไม่แพงเนี่ยขายต้นละ1,500เองนะครับนี่ใหญ่ๆเลยนี่ม่วงดำนี่ดู เนี่ยดูดิต้นนี้นี่ออกดอกอย่างนี้เลยนะนี่สีเหลืองตัวนี้นี่ดูออกดอกเนี่ยครับนี่พอไม้มันสมบูรณ์มันไม่จำเป็นต้องเร่งดอก นี่ดูออกดอกเต็มช่ออย่างนี้นี่กิ่งงงกิ่งอุ้ย กิ่งย้วยกันไปเลยเนี่ยออกดอกกันอย่างนี้เลยนะครับนี่มาอีกเพียบเลยนะครับเนี่ย ขายแค่1,500เนี่ยขายแค่1,500ขอค่าส่ง100เดียวเนี่ยครับขายถูกๆเลยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยดูลูกไม้ตัวนี้เนี่ยเห็นเปล่านี่ออกดอกอย่างนี้นะครับออกดอกอย่างนี้นี่เป็นพวงอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย สวยมากเนี่ยขอ5,000ต้นนี้นะครับเฮ้ยใช่ไหมเนี่ยอยู่ในกระถาง3ปี๊บเนี่ยใหญ่มากสวยมากนะครับเนี่ยอันนี้ขอ10,000นี่ดูดิออกดอกแบบนี้นะครับเนี่ยครับ นี่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเร่งดอกนะครับนี่คือธรรมชาติล้วนๆคือให้กินให้สมบูรณ์นะครับพอเวลามันให้ดอกมันก็จะมาเต็มที่ของมันอย่างนี้นะครับให้กินให้สมบูรณ์กินอิ่มนอนหลับครับแล้วก็จะให้ผลผลิตที่ดีนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเร่ง นะครับอันนี้ก็ทยอยมาแล้วนี่สมบูรณ์มากเห็นไหมเขียวปิดโขดสวยนะครับนี่มาแล้วสีชมพูเห็นไหมเนี่ย สวยงามไหมเนี่ยสวยงามมากๆนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย กิ่งก้านทรงดอกนี่ใครมาดูตอนกลางวันก็ได้ครับนี่แล้วก็นี่ โกลเด้นเยียเบอร์2นี่สวยมากนะครับสวยมากนี่มีแมลงด้วย นะครับนี่เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับแมลงก็มีที่พักพิงนะครับนกเนกก็มากินแมลงนะครับเนี่ยโกลเด้นเยียเบอร์2นี่สวยมาก สวยมากๆสวยมากๆเลยนะครับเนี่ย สวยมากๆเนี่ย ไม่ขี้เหร่เลยนะครับสวยมากนะครับไม้หน้าโหนกสวยนะครับเนี่ยขอ1,500ขอค่าส่งก็เนี่ย100นะครับเนี่ยโอ้โหใหญ่ๆสวยๆเนี่ย อันนี้เดี๋ยวก็จะมาแล้วนี่ชมพูทรัพย์เจริญเนี่ยดอกมาแล้วตอสวยๆเนี่ย วันนี้ท่านกบก็มาตัดหญ้าให้นะครับ เนี่ยดู เป็นไงอันนี้สีของตอนะ นี่ผมก็นี่แดงอุดมทรัพย์นี่ นะครับอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย อ๋ออันนี้มันมีกิ่งของตออยู่กิ่งหนึ่งผมก็ว่าทำไมมันมาสองสีได้ไงเนี่ยมีกิ่งของตอกิ่งของตอก็สวยนี่กินอิ่มนอนหลับเนี่ยไม้สวยนี่เป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับ นี่สวยมากนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับเนี่ยดูดอกสมบูรณ์นะครับนี่กิ่งใบสมบูรณ์นี่ดูใบหนาๆกระดูกใบหนาๆนี่ดอกชัดเจนใบชัดเจนนะครับนี่ไม้กินสมบูรณ์ดูกิ่งก้านโขดนะครับนี่มีรอยหน้าทองด้วยนะครับแล้วก็มีต้นนี้นี่ ยักษ์ซาอุไม้เก่าไม้โบราณนะครับนี่เอามาใส่กระถาง80เนี่ยใหญ่ๆสวยๆใครสนใจต้นนี้ ทักทายมานี่เต็มกระถาง80เป็นไม้โบราณนะ ยักษ์ซาอุนี่เป็นตัวอย่างนี้เลยตัวนี้เลยนะครับเนี่ย ครับ ใบขนนี่แน่นๆเลยนะครับเดิมๆเลย ยังไงเนี่ยครับยักษ์ซาอุตัวนี้ สวยมากเนี่ยดู ใหญ่ๆกระถาง80ใหญ่ๆเลยนะครับต้นกิ่งก้านทรงเนี่ย สวยมากๆนะครับเนี่ยก็ขอ 4,000 นะครับขอค่าส่งก็200นี่สูงใหญ่ สวยนะครับท่านใดสนใจทักทายมานะครับแล้วก็อันนี้ นี่ก็ใหญ่ๆสวยๆนี่นะครับนี่ขอ 3,000 นะครับขอค่าส่งก็200นะครับเนี่ยไม่ขอค่าส่ง100ใช่ไหมนี่ดำๆนี่สวย นะครับนี่อันนี้ดอกบานแล้วนะครับนี่ใบด่างใบด่างนะครับนี่ดอกบานเต็มต้นแล้ว นะครับนี่ก็ใบด่างให้ดอกอย่างนี้นะครับนี่สวยมาก สวยมากเนี่ยไม้สวยๆไม้งามๆเลยนี่นะครับเนี่ย ครับก็ขอ 2,000 ขอค่าส่งก็100แล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่งเนี่ยด่างหินอ่อน ด่างสวยมากๆให้ดอกสวยมากนะครับขวดใหญ่นี่ขอ 2,000 นะครับอันนี้เป็น กิ่งของตอนะครับกิ่งของตอนี่ครับเนี่ยอยู่กับใบด่างกิ่งก็ด่างใบก็ด่างกันนะเนี่ยดู ครับเนี่ยมาอยู่กับใบด่างโครโมโซมมันก็เปลี่ยนเหมือนกันเนี่ยก็เป็นด่างกันนี่สีของตอนะ ใบก็ด่างเหมือนกันเนี่ยให้ดอกสวยนะครับเนี่ยนี่ด่างหินอ่อน สวยมากนะครับเนี่ยนี่คือดอกของด่างหินอ่อนนะครับเนี่ยนี่ก็กิ่งของตอเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องตัดออกเนี่ยให้มันอยู่เนี่ยให้มันสวยงามเนี่ยมันก็ดูแทบจะกลมกลืนเลยมันก็จะเป็นใบด่างไปด้วยนะ เนี่ยก็ขอ 2,000 ขอค่าส่งก็100เดียวนะครับเนี่ยท่านใดสนใจอะไรแบบไหนก็ทักทายมานะครับเนี่ยไม้สวยๆเยอะไม้สวยๆเยอะ นะไม้สวยๆบางโตมีเยอะนี่ดูตอญี่ปุ่น ไม้ใหญ่ๆนี่กำลังให้ดอกกำลังเนี่ยไม้สมบูรณ์เห็นไหม เนี่ยผมจะเลี้ยงให้มันสมบูรณ์ก่อนดูใบดินี่ดูใบดูความหนาดูอะไรนี่เดี๋ยวดอกก็มาแล้ว ครับต้นนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนี่เลี้ยงจนสมบูรณ์เนี่ย ดูเห็นไหมเนี่ย เลี้ยงจนสมบูรณ์เนี่ยใบมาแล้วนี่ดอกเพิ่งจะเริ่มมานี่ก็ตอญี่ปุ่นใหญ่ๆเหมือนกันเนี่ย ลำสวยๆเลยเนี่ยบางโตทำโดยเฉพาะนะครับก็อย่างเงี้ยไม่ค่อยมีตามตลาดหรอกบางโตก็ทำไว้ นี่ดู สวยมากนะครับนี่สมบูรณ์ขนาดนี้นี่ดู ดูได้เลยดูโขดดูอะไรเนี่ยดูใบเนี่ยนะครับเนี่ยไม้ไม่ได้อัดปุ๋ยไม้ธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ก็จะไม่แบบ โตอะไรอะโตแข็งแรงอะอันนี้คือแข็งแรงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ ความกตัญญูรู้คุณคนนั้นจะทำให้คุณนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับทำกิจการงานใดก็จะ ประสบความสำเร็จนะครับถึงเจออุปสรรคขวากหนามก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้อย่างไม่ยากลำบากนักนะครับ เพราะว่าพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ธรรมชาติจะคอยดูแลปกป้องผู้ที่ กตัญญูรู้คุณคนนะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนครับ ใครที่เคยช่วยเราในวันที่เราลำบากใครที่เคยยื่นให้เราในวันที่เราแย่ใครที่คอยประคองเราที่วันเราที่เราจะล้มเนี่ยใครที่คอยฉุดรั้งเราขึ้นมาในวันที่เราล้มเนี่ยอย่าหลงลืมบุญคุณเขานะครับดีต่อเขาซื่อสัตย์จริงใจต่อเขานะครับแล้วก็อย่าอกตัญญูต่อเขานะครับเพราะชีวิตเรา ถ้าอกตัญญูแล้วหลงลืมบุญคุณคุณแล้วไม่มีการเจริญครับทำยังไงก็ไม่เจริญ ชีวิตก็จะลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่อย่างนั้นแหละนะครับเจอปัญหาอุปสรรคขวากหนามตลอดทั้งชีวิตนะครับ ก็พิสูจน์กันได้ก็เห็นกันอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ